เซิร์ฟฟาร์มด้วยของมันจำกัดไง อืม โดดลงมาบัวซ้ายละ เอ้ยบัวขวา
เอา เฮ้ย รวยไว้วันนี้รวย
เออ
ให้มึงไถออกมา
ไอ้เหี้ยบ้านมันไม่มีปืนเนี่ยมันเอาปืนพกมาไล่ยิงผมอะรถรั่ว
เออ มันเอาสไนกระป๋องยิงอยู่พี่ว่าอะไรวะ
มึงเอาเอดับมาแค่เอดับยิงเลยเนี่ย
โอ้โหแม่ง
ใช่เพราะว่ามันไม่ใช่เสียงวาเลตก็ว่าว่า
อืม
มัน มันก็โดนไถของหมดหรือเปล่าหรือมันเอารถซ่อน
เคคูณสี่รั่วเลย
เย็ดเอาว่ะ
เก่าเรา
จบเลทตอนไหนเที่ยงคืน
เที่ยงคืนพี่
นี่คือ
เดี๋ยวหลังเที่ยงคืนเราไปฟาร์มปืนกันดีกว่า
เฮ้ย หนึ่งลบหน่อย ไอ้นั้นอยู่ไหนอ่ะปืนระเบิดไอ้เหี้ย อ๋อข้างบน ผมตายวะ เสาไฟอยู่ตรงตีนเสาไฟเลยสองตัวมันจะวิ่งมาอีกตัวหนึ่งจากทางเนินที่ยิง อาร์ พี จี สวยมีอีกตัวหนึ่งตรงเนินมันเป็น
มีน่ามีสองนะระวัง
เก็บแล้ว หาปืนเขาไปไหนวะเนี่ย
ผมจะเก็บมา
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เออมีไหม ตายไหม
มา
บ้านมันโดนเหรอ
เฮ้ย
บ้านมันโดนอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยเสียงระเบิดบ้านมัน ว่าแล้วทำไมมันขี่รถกลับ
รั่วจัดเลยเพิ่มเลย
มั่วซั่วตัวเหลง
เออ
มีแต่ของผมว่าไม่มี เฮ้ยเฮ้ย
พี่แหน่งพี่ปิดประตูให้ผม
เหี้ยไอ้
พี่เขาบอกให้กลับมาพี่
ฮะ
เรา
ใช่
เบิร์ดไม่ได้เปิดไมค์นะได้ยินเสียงรถปะ
เอาเอาชัว
รอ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 มันจอดตรงนั้นนะ
เอาชัวร์หน่อยนะชัวร์หน่อยนะ
เฮ้ยเฮ้ยมีนั่นนะมีตัวหน้าคุณ ตายตายตายที่คุยมา ตาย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 มันไม่ได้ยิงผมยิง
เอ๊ะ
ทิศเหนือทิศเหนือทิศเหนือ ตายตัวนึงมันเซตอยู่นี่
พี่เหมือนเครื่องบินมันจอดนะพี่
ตายอีก ไอ้ลูกหมด
อะไรให้เรียลลิตี้ดูหน่อยวะ จะได้ตื่นเต้น
เออรออยู่เลยเนี่ย
แต่ยังไม่ถึงนะ
เจอเตียงเจอเตียง
เอา
<laughs> ไอ้เลย
ตาย
พึ่งฮะขอรถก่อนอย่าเพิ่งเอามันไป
ตายอีก
Shut the fuck up bitch shit
เตียง
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
that.
เจอกองจ้าจ้าเอารถมาขนกอง
มาอยู่บ้านเหรอมาอยู่บ้าน
ใครวะไอ้เฟิร์สนี่กล่องร้อยเก้าสิบโลเก้าสิบแปด
อุ้ย ไอ้เหี้ยเร็ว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 
เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปก็ได้เดี๋ยวผมไป
เอารถไปแล้ว
อืม
กล่องก็สบายใจแล้ว เกมเร็วเหี้ยเกมเร็ว
ไอ้เหี้ยนี่เพิ่งวางเตียงวิ่งผมยังไม่ได้ search ศพมันนะพี่ เตียงมีมีดเตียงมีมีดนะอ่ะโค้งให้ผมก็ได้
ไปหนึ่งหนึ่ง ฉีดด้วยฟินิกซ์เทียไปหนึ่ง
เฮ้ยเกิด อ๋อ
ฟินิกซ์เทียฟินิกซ์เทีย
คุณแล้วก็ ชุบอยู่ตรงก็เขาชุบอยู่กับ
เป็นโรคแล้วแล้ว
ชุบอยู่กับผมแล้วผมก็ตกใจนึกว่ามันเกิดเตียง
ไหนวะ
ยังหาไม่เห็นเลยวะ
โอ้ย ผมทุบไปเตียงหนึ่งละ มีอีกมีอีกมีอีก
เชีย ตายปะ ใช่
ใช่ใช่ไม่ใช่หลังหลังคุณอะใกล้อยู่
ตายไหมมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนออกหน่อย
ด้วย
พูดอีกที
มันก็รู้ว่าออกมาตาย โอ้โห อ้าวคุณบอกตายได้ไงอ่ะ
มันตายแล้วได้ยินเสียงมันตายแล้ว ได้ยินเสียงมันตายนะเสียงตัวละครใหม่ตายนะ
ผมตายอะดิ
เหี้ยที่บ้านกูทุบอย่างไว
ไม่ใช่ปืนอันนี้ดิ อาร์ พี จี
อ๋อ อาร์ พี จี พี่เห็นตกอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวผมจะยิงลูปให้ มี ตั้งเดี๋ยวจะตายเดี๋ยวไปรอแป๊บนึง
ผมจะตายเหลือสิบเจ็ด
มันสร้างอะไร
ตายตายเบิร์ดมันตาย
เข้าได้ไหมพี่เซ
กูรีปะ
น่าจะใช่อะ สวยเบิร์ด
โอ้โหไม่วิ่งมาหาผมสองตัวแล้ว
อืมรู้ละเห็นได้ยินเสียง
ของไข่โดนยิงตะไข่ตกนะ
มันไม่เห็นเปล่า มันบัวขึ้น
โดนบัวซ้ายยิงนะ
บัวซ้ายเคลียร์แล้วนะ
มองไม่เห็นวะ มองไม่เห็นอ่ะ
ตูที่เวลหนึ่งอะพี่หน้าโบสถ์อะ
โอ้ย
ประตูทางขวาพี่พี่ประตูทางขวาเคลียร์หน่อย ประตูทางขวาพี่
เฮ้ยวิ่งไปไหนวะ
บนบัวขวาบัวขวา
เฮ้ยบนบนหลังคาสิบนหลังคาแทน หลังคาโบสถ์
สวยละผมมันหลุดไอตัวตัวตัวเปล่ามันหายอ่ะ
ตัวบนบนโบสถ์อะมีปืน
ไม่ผมเลย
โอ้โหจริง แม่งเอ้ย ไขไม่ได้ที
โอ้ยเหนื่อย
ที่เซิร์ฟรีเหรอ
ใช่ มันนอนอยู่
มันเปิดประตูแล้วปิด
ตาย มีอีกตัวนะ
สวย
มีอีกตัว มีอีกตัว
ไว้
พูดเองนะ ไปละ
เออที่มันเล็ด
แต่ผมไม่อยู่ไอ้เหี้ย
เออแค่นั้นแหละ เออ แย่งเลย
ไอ้อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ
เออ
ไม้ให้ตัดไม้ให้
อะไรพี่พี่เล่นเลย
กูเนี่ย
มาละ เอาอะไรก็เอาไปให้
เอ๊ะ ตัวนะเอ๋ลงเครื่องบิน รู้ผม
เฮ้ยเจ็บมันเจ็บ ตายไหม
พี่มาไหนอ่ะ
จะยิงให้
ไม่มีสักกระบอกปืนมีแต่ปืนไม่มีลูก
มาผมรอพี่พร้อมนะ
จะหลับจะหลับก่อน
ตาย
เชี่ยผมมองไม่เห็นว่ะ
เออ แล้ว เออนั่นแหละไว้
มีปืนเล่น ตรงนี้
ปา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  ปาหน่อย
ซ้ายมุมซ้ายมุมซ้าย สวย
เออ หาดิ ปาดิ
ซ้ายสูงหน่อยซ้ายสูงหน่อย
ผมโดนยิง
เฮ้ยผมโดน มีตัวลงรถนะดิไข่ตกในห้า
อะไรใครวะ
คือ มัน search ศพผมนะ ตรงรถเรามีตัว มันนอนพุ่มอยู่แถวรถอะระวัง
เฮ้ย
ไม่เห็นผมด้วย โอ้ยเหี้ยผมตาย เฮ้ยรอบรูต้นไม้มา เออ